กลุ่มจะมาในฐานเรื่องไกรทองมีสมาชิกดังนี้หนึ่ง
เด็กชายอำพลศรีไทยครับ เด็กชายชัชชนกับการดีครับ
เด็กชายภัทร ขันธิลา
เด็กชายวชิรวิทย์โสดามา
และผมเด็กชายจิรพันธ์ธานีภูล นิทานเรื่องไกรทอง กาลครั้งหนึ่งนานแล้ว มีลูกของเศรษฐีสองคนไปเล่นน้ำหน้าบ้าน ช่วงนั้นจระเข้ชื่อชาละวันเป็นอาศัยอยู่ที่แถวนั้นเห็นเข้าจับตัวน้องซึ่งชื่อตะเภาทองไป เดี๋ยว
จะได้ไปไหนเดี๋ยว
ตะเภาแก้วจึงไปบอกพ่อว่าตะเภาทองโดนจระเข้จับไปกินแล้วพ่อจึงสั่งให้เป่าประกาศ ใครฆ่า ชาละวันได้ เขาจะแบ่งสมบัติครึ่งหนึ่งและให้แต่งกับตะเภาแก้ว แล้ว ชายหนุ่มผู้หนึ่งเดินทางมาจาก ไกลมีซึ่งมีอาคมปราบจระเข้ได้ยินข่าวเข้าจึง อาสาเป็นคนฆ่าชาละวัน เขาใช้หอกที่อาจารย์ให้มาแทงที่ชาละวันทำให้ชาละวันบาดเจ็บสาหัสจึงหนีลงไปในถ้ำ ไกรทองจึงใช้ระเบิดเทียนน้ำขว้างลงไป ตามลงไปที่ถ้ำ ตามไปที่ถ้ำเห็นชาละวัน กำลัง อยู่กับตะเภาทองเขาจึงเกิดการต่อสู้กันขึ้น เออเออ ไกรทองใช้หอกแทงที่ชาละวันชาละวันทน เจ็บไม่ได้จึงตาย ไกรทองไกรทองจึงพาทั้งสองคนขึ้นมาแล้วเศรษฐีให้ ยกลูกยกลูกสาวทั้งสองคนแต่งงานและให้สมบัติครึ่งหนึ่ง ทั้งสามคนอยู่รักกันอย่างยาวนานครับ